ดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กันในเว็บไซต์ตอยสล็อตนะครับซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับเอียก็จะมาแจ้งส่วนของกิจกรรมทางเว็บนะครับตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็มีส่วนของกิจกรรมนะครับแจกเครดิตฟรีให้กับสมาชิกใหม่ทุกคนนะครับคนละ300นะครับสามารถตามยอดคนละ600และสามารถถอนได้คนละ300นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะรับในส่วนของเครดิตฟรีแบบเยียนะครับก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับในส่วนของเครดิตฟรีนะครับทุกคนนะครับจะต้องตามในส่วนของ4ขั้นตอนนี้นะครับ1นะครับก็คือ ให้ทุกคนนะครับกดไลค์ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ2คอมเมนต์ในส่วนของใต้คลิปนะครับ3กดติดตามและ4นะครับแคปในส่วนของหน้าจอส่งให้แอดมินนะครับเดี๋ยวเยียจะทำการแปะในส่วนของลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอหรือใต้คอมเมนต์นะครับก็สามารถแคปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยนะครับเครดิตฟรีตรงนี้นะครับก็อย่างที่เยียบอกนะครับจะสามารถถอนได้คนละ300นะครับตามยอดให้ครบ600ถอนไปเลยนะครับคนละ300นะครับในส่วนของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับวันนี้ อยากก็พาทุกคนเข้ามาดูในส่วนของ Slot Expo นะครับว่าในส่วนของตอยสล็อตนะครับมีเกมให้เราเลือกเล่นครบจบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสล็อตนะครับคาสิโนยิงปลาและอื่นๆอีกมากมายนะครับมีหลายค่ายมากนะครับค่าย BG เขามีเหมือนกันนะครับใครที่สนใจอยากจะเล่นในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอียจะทำการไปในส่วนของลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับเอียก็จะมาแนะนำในส่วนของโปรโมชั่นด้วยนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่7โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นที่1ก็จะเป็นในส่วนของฝาก305บิลนะครับรับฟรีอีก500นะครับโปรโมชั่นที่2ฝากต่อเนื่อง7วันนะครับรับฟรีอีก500นะครับโปรโมชั่นที่3นะครับทุกยอดฝากรับโบนัส 10% ฝาก10บาทรับ11ฝาก100รับ110นะครับฝาก200รับ220ฝาก300รับ330ฝาก400รับ440ฝาก500รับ550ฝาก800รับ880ฝาก1,000รับ1,100ฝาก2,000รับ2,200และฝาก5,000รับไปเลย5,500นะครับโปรโมชั่นต่อไปเป็นโปรโมชั่น สมาชิกใหม่นะครับ รับโบนัส 50% นะครับฝาก100รับ150นะครับฝาก200รับ300ฝาก500รับ750ฝาก1,000รับไปเลย1,500นะครับโปรโมชั่นต่อไปเป็นโปรโมชั่นคืนในส่วนของเครดิตที่เล่นเสียนะครับทุกยอดนะครับ 15% นะครับโปรโมชั่นต่อไปเป็นโปรโมชั่นยอดฝากแรกของวันฝาก200รับ240ฝาก400รับ480ฝาก600รับ720โปรโมชั่นสุดท้ายเขาจะเป็นส่วนของนาตี้ต้อยนะครับฝาก300รับ315ฝาก700รับ840ฝาก1,200รับไปเลย1,500นะครับเฉพาะช่วงเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาและ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นทั้งหมดของทางเว็บไซต์ตอยนะครับในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับใครที่ไม่มีในส่วนของ True Money Wallet ไม่มีในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับ เว็บตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ True Money Wallet ด้วยนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ให้กับทุกคนนะครับ มีเกมให้เราเลือกเล่นทุกค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Slot XO Slot Joker และ Slot PG นะครับ ใครที่เป็นสาวกค่ายไหนนะครับเยียรับกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ ในส่วนของเว็บนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะถอนในส่วนของเครดิต300นะครับตามยอดให้ครบ600นะครับ สามารถถอนได้คนละ 300 ใครที่อยากจะรับนะครับเยียขอย้ำอีกครั้งนะครับ 1 ก็คือให้ทุกคนกดไลค์ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ 2 กดคอมเมนต์ 3 กดติดตามและ 4 แคปในส่วนของหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเครดิตฟรีเว็บไซต์ต่อยสล็อตนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับเยียด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับเยียในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเยียนะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเยียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ